ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่แม่ด้วย
เอ่ยควันตาโปรดเวทนาคนซื่อบ้างสิ ที่รักรับสมัครก่อนนวลน้องจงเชื่อว่าจริง ตัวพี่นี้ยังเป็นโสดเนื้อนั้นก็สด ไม่มัวมองสีพี่รักตัวเจ้าเท่าดวงชีวา
พี่รักตัวเจ้าเท่าดวงชีวา
เมียพี่ไม่มาก็เพราะเมียพี่ไม่มี
เมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มีบอกว่าเมียไม่มี
ขอเสียงคนโสดหน่อยแล้ว เอ่ยวันใจบ้านพี่ไม่ไกลอยู่ใกล้แค่นี้ พี่รักรักจนโลกตัว พุ่มพวงมีแต่พักดี ตัวพี่นี้ยอมเป็นข้าขอปรนนิบัติแม่มารสีรักรักพี่หน่อย แก้วตา
รักรักพี่หน่อย แก้วตา
เมียพี่ไม่มาก็เพราะเมียพี่ไม่มี
เมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่
เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ
ครับ
หลวงพ่อเจ้าวาดรวมถึงคณะสงฆ์
จ้ะ
นะครับแห่งวัดกลางบางแก้วของเรานะครับผู้ชมแฟนเพลงครับศิลปินต่อไปนี้อย่างที่บอกกันไว้
ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่แรกแล้วว่าวันนี้เรามีศิลปินหนึ่งท่าน
ครับ
เป็นศิลปินหนุ่ม
ครับ
รูปหล่อ
หน้าตาดี
ครับหน้าตาดี
นะครับผมแล้วก็เป็นศิลปินที่
จ้ะ
ได้ขนานนามว่าเป็นลูกชายแห่งชาติตัวจริง
ครับผม
เนี่ยตอนนี้เดินทางมาถึงแล้ว
เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ศิลปินคนนี้
ครับ
กว่าจะมาถึงวงการลูกทุ่งได้
จ้ะ
เป็นดาวเจิดจรัสในวงการลูกทุ่ง
ครับ
ฝ่าฟันในเรื่องของการประกวดร้องเพลงมาเยอะแยะมากมาย
โอ้โหหลายๆเวทีกันเลยทีเดียว
หลากหลายรายการ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ